สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารล่าสุดครม.มีการอนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพเป็นระยะเวลา หก เดือน หรือว่าปรับเงินเพิ่มของผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งมีการอนุมัติออกมาวันนี้นะคะ ด้วยการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุได้รับอยู่แล้ว หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เพิ่มให้อีกรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ สิบ ล้านคนทั่วประเทศ จะได้รับเงินตั้งแต่เดือนเมษายนตั้งแต่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ในส่วนของการอนุมัติครั้งนี้นะคะ การจ่ายเงินเป็นการจ่ายเงินงวดแรกในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบ พฤษภาคม อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับ หนึ่งพัน บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท โอนตรงเข้าบัญชีผู้สูงอายุพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ท่านจะได้รับสิทธิ์ในวงเงิน รูดซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทและข้ามไปอีกทีนะคะ วันที่ สิบ เป็นเดือนแรกในการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ในส่วนของครม.อนุมัติ เพิ่มวงเงิน เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และในส่วนของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับเงินเพิ่มพิเศษ หรือเรียกว่าเงินสงเคราะห์เดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท และนี่คือการจ่ายเงินถึง สาม เด้ง รับเงินสูงสุดเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องและผู้สูงอายุก็จะได้รับสิทธิ์แบบนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ